สวัสดีครับ พบเจอกับผมอีกแล้วนะครับ กับเซียนตัวใหญ่ ในช่วงตามล่าหาขุมทรัพย์ นะครับ เดี๋ยวนี้ขุมทรัพย์ก็หายากนะครับ <laughs> หายากยังไงฮะ คือองค์ไหนชอบองค์ไหนคิดว่าเราอยากได้ก็ราคาแพงนะครับ บางทีก็ซื้อไม่ได้จริงๆแล้วติดกันตรงราคานี่แหละนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีพระไม่ใช่ไม่มีของนะติดกันตรงราคาฮะ นะครับเพราะว่า ราคาสูงมากนะครับก็ซื้อไม่ไหว นะครับฉะนั้นก็ เลยเหมือนกับมีการบ้านเยอะขึ้นนะฮะ แต่ก็เอาเท่าที่ตัวเองคิดว่าตัวเองเล่นได้ครับ นะครับมันจะได้ไม่ทุกข์ นะ เล่นพระบางทีถ้าเราไป เขาเรียกว่าไงนะ เราไปฝืนตัวเองมากบางทีมันก็เหนื่อยนะครับพอเหนื่อยก็ เครียดนะครับ อยากได้ส่วนอยากได้อยู่ นะครับ <laughs> ไอ้ผมก็ชอบนะครับพระแพงๆนะ สวยๆขนาดนี้นะครับไม่ชอบได้ไงแต่ราคาบางทีโอ้โหถ้าซื้อไปโดนด่าแน่อะไรประมาณนี้ <laughs> ก็ไม่ได้ซื้อ นะครับก็เลยบางทีก็เอานะถ้าราคาเราพอไหวมันจะต้องมีการตั้งราคาไว้ในใจนะฮะในการเช่าพระ นะครับอย่างองค์นี้เราสมมุติผมจะว่าสมมุติเราสู้ 2,000 อย่างเงี้ย นะครับถ้าก็เปิดมา 10,000 เงี้ยโอ้มันก็หนักไปนะครับ ตามความรู้สึกนะ ฮะฉะนั้นก็ เอาเท่าที่เราเล่นไหวนะครับ แต่ถ้าชอบยังไงก็ลองต่อราคากันดูนะครับผมเชื่อว่า คนขายเขาก็อยากขายแหละฮะ นะครับคนซื้อก็อยากซื้อคนขายก็อยากขาย นะครับ แต่ก็บางที เขาก็ซื้อมาแพงนะครับบางทีเขาก็ซื้อมาแพง ก็เลยทำให้บางทีก็ขายยากเนาะนะครับแต่ก็เป็นจังหวะนะครับเป็นจังหวะ นะอย่างผมไปหาดูพระผมไปเช่าพระก็เป็นจังหวะบางจังหวะก็ได้ของเยอะบางจังหวะก็ได้ของน้อย นะครับอย่างวันนี้ก็เช่าพระมา <laughs> เขาเปิดแพงๆนะครับแต่ผมก็ขอแบ่งเข้ามานะครับแต่ก็ยังไม่รู้จะเป็นยังไงเหมือนกัน อ่ะพิมพ์พระเนื้อพระธรรมชาติความเก่านะครับ สามอย่างนี้แหละ สามอย่างนี้แหละฮะ นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันวันนี้ผมได้อะไรมาบ้างได้มาไม่เยอะหรอกนะครับได้มาพอได้มา พูดมาคุยได้มาพอได้มาพบมาเจอกันได้มาพอได้มาให้ดูหน้าพระ นะครับ อาจจะได้ความรู้จากผมบ้างนะครับนิดๆหน่อยๆก็ยังดี นะครับค่อยๆสั่งสมไปเรื่อยๆนะครับผมก็ไม่ได้เก่งอะไรนะครับแต่อาศัยก็ชอบนะครับชอบ อ่ะดูกันวันนี้ผมได้อะไรมาบ้าง องค์นี้ พระดู คือถ้าถามผมอะพระดูง่ายๆนะครับ ก็ถ้าแบบนี้นะครับถ้าเขาไม่ตีทางหลวงปู่เพิ่มเขาก็ตีลงทางหลวงปู่บุญ นะครับแต่ส่วนตัวเนี่ยนะฮะส่วนตัวเวลาเล่นเนี่ย นะครับถ้าเราอยากให้ได้ราคาเราก็ต้องตีทางหลวงปู่บุญ นะครับตีลง2เกจิพอฮะนะฮะถ้าไม่ใช่หลวงปู่บุญก็หลวงปู่เพิ่มนะครับ นะแต่ส่วนใหญ่เขาก็ตีลงทางปู่บุญเท่านั้นแหละนะครับนี่ฮะสะดุ้งกลับ เห็นไหมครับ นี่คือคำว่าสะดุ้งกลับจริงๆแล้วเนี่ยฮะมือข้างนี้ต้องมาอยู่ข้างนี้นะครับข้างนี้ต้องมาอยู่ข้างนี้ก็คือกลับทางกัน นะครับเสียนโล้นสะดุ้งกลับหลวงปู่บุญ นะครับคือหลายๆท่านต้องรู้จักนะครับ พระหลวงปู่บุญเนี่ยนะฮะท่านเป็นพระที่ค่อนข้างที่จะ เก่งมากนะครับวัดกลางบางแก้วเนี่ยนะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว นี่เขาเรียกว่าพิมพ์เสียนโล้นสะดุ้งกลับนะครับเป็นเนื้อผงยา นะครับเป็นเนื้อผงยาหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐม นะครับผมก็คงต้องตีลงทางหลวงปู่บุญ นะครับเพราะว่าทำยังไงฮะพระเราจะได้มีราคาแล้วก็พระมีธรรมชาติความเก่า นะครับพระองค์นี้มีธรรมชาติความเก่าสวยดี นะครับสวยดี นะครับ พอขึ้นกล้องแล้วมันพระนะครับเสร็จรถสะดุ้งกลับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วฮะ นะครับเนื้อผงยาครับ นะครับสวยดีครับองค์นี้ครับ สายเหนียวไม่เป็นสองรองไข่ นะฮะ คือคำว่าสายเหนียวนี่นะครับคำว่าพระเนื้อชินเนี่ย พระเนื้อชินนี่เด่นทางไหนฮะพระเนื้อชินนี่เด่นเกี่ยวกับทางสายคงกระพันอยู่แล้ว นะครับพระเนื้อชินนี่เด่นทางสายคงกระพันอยู่แล้วนะฮะที่ผมถืออยู่เนี่ยนะครับ องค์นี้เนี่ย เขาเรียกว่า พระท่ากระดานน้อย นะครับพระท่ากระดานน้อยถ้าพิมพ์แบบนี้นะครับก็คือกุวัดศาลเจ้า นะครับจังหวัดราชบุรีนะครับ เป็นพระเนื้อชินตะกั่วนะครับสนิมแดง เนื้อชินตะกั่วสนิมแดงไข่ออกขาวๆเหมือนกัน นะครับขนาดกระทัดรัดฮะ นะครับโอ้โหทางสายคงกระพันชาตรีนี่ไม่เป็นสองรองใคร องค์นี้เก่ามากเลยครับเก่านะครับเลี่ยมก็เก่านะครับพระก็เก่า นะครับดู สวยๆพระนะครับสวยในการดูธรรมชาติความเก่า นะครับพระท่ากระดานน้อยครับ นะครับกุวัดศาลเจ้าจังหวัดราชบุรีฮะนะครับราคาเล่นหาก็อยู่กับประมาณหลักพันนี่แหละนะครับราคาเล่นหาอยู่ประมาณหลักพัน นะครับแต่พระสวยดีนะพระสวยดี นะครับ หลวงปู่ทวดองค์นี้ก็ โอ้ ดูสนุกดูมันดู ดูธรรมชาติดีจัง นะครับ คือบางครั้งเนี่ยนะฮะ นะครับในการเล่นพระเนี่ย ผมก็บอกได้แค่ว่า เราต้องหาจุดจุดหนึ่งนะครับอย่างผมดูหลวงปู่ทวดเนี่ยนะครับนอกจากเนื้อพระแล้วเนี่ยผมก็จะดูพิมพ์พระผมก็จะดูขา นะครับก็จะดูขาดู ธรรมชาติพระดูไข นะครับดูอะไรอีกหลายๆอย่างนะครับที่เป็นองค์ประกอบองค์นี้ขาตรงดิกเลยเห็นไหมฮะ ขาตรงดิกเลยพระนะครับหลวงปู่ทวดนะครับองค์นี้ถ้าตีกันก็น่าจะเป็นพิมพ์กลาง นะครับพิมพ์กลางเพราะว่าองค์ไม่ใหญ่มากนะครับองค์ไม่ใหญ่มากขาสวยมากเลยฮะเห็นพระฮะ ขาสวยๆนะครับพระเนื้อว่านส่วนใหญ่แล้วก็ตีลงทางสายวัดช้างให้อยู่แล้วฮะ นะครับ ทางสายวัดช้างให้ <coughs> ฉะนั้นก็พระหลวงปู่ทวดคือพระนิรันตรายนะครับไม่มีอันตรายใดๆมาแผ่วผ่านเราได้ นะครับพระหลวงปู่ทวด นะครับหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะฮะ นะครับ เนื้อว่าน นะครับขาตรงดิกเลย ผมจะวางให้ดูนิ่งๆว่าพระพิมพ์พระก็สวยดี นะครับพิมพ์พระก็สวย ข้างหน้าข้างหลังนะครับไขเต็มองค์พระ งามๆนะครับ องค์นี้ นะครับองค์นี้ก็คงต้องตีลงทางสายปู่ทิมเหรียญน้ำเต้าฮะเหรียญน้ำเต้า นะครับเหรียญน้ำเต้าปู่ทิมนะครับเหรียญน้ำเต้าปู่ทิมมีปีอะไรบ้างฮะ08กับ17ป่ะหรือปีอะไรอีกนะครับน่าจะมีย้อนอีกเนาะ นะครับผมก็ ไม่ค่อยรู้หรอกว่าเขามีปีอะไรบ้างนะครับแต่ที่เห็นเห็นกันก็จะมีปีอะไรปี08ปี17ไหมนะครับเหรียญน้ำเต้าอะไรพวกนี้ นะครับหลวงปู่ทิมเป็นพระที่ผมค่อนข้างที่จะชอบมากเหมือนกันนะครับท่านเป็นพระเกจิที่ค่อนข้างที่จะเก่ง นะครับโดยพระสายทางหลวงปู่ทิมผมก็ที่ผมใช้ประจำก็จะเป็นตรงนี้ นะครับปิดตา นะครับปิดตา วัดละหารไร่ปี17พิมพ์เล็กนี่ นะครับองค์นี้ก็ใช้ประจำ นะครับเนาะ องค์นี้เพิ่งได้มาวันนี้ฮะเหรียญน้ำเต้าหลวงปู่ทิมนะครับเหรียญน้ำเต้าหลวงปู่ทิมนะครับ ส่วนองค์นี้ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อแช่ม นะครับรูปหล่อหลวงพ่อแช่มวัดนายางเพชรบุรี นะครับถ้าเป็นเกจิที่ค่อนข้างที่จะ มีชื่อเสียง ในพื้นที่เพชรบุรีนะครับ หลายๆท่าน อาจจะไม่รู้จักนะครับแต่ท่านเป็นพระเกจิท่านหนึ่งที่ เป็นพระรุ่นเก่าเหมือนกันนะครับเป็นพระรุ่นเก่าเหมือนกัน นะครับ องค์นี้อุดกิ่งนะฮะนะครับรูปหล่อนะฮะหล่อปั๊มอุดกิ่งนะครับหลวงพ่อแช่มนายางเพชรบุรี นะครับสวยดีนะเนี่ยนะครับธรรมชาติความเก่ามี นะครับสวยดีสวยดีนะฮะ เหลืออะไรอีกฮะโอ้เหลือวัดนางสาว ปิดตาวัดนางสาว นะครับ หลวงพ่อแก้ววัดนางสาวนะครับ24 กว่า นะครับร้อยขอบตะไบสวยสวยพระ นะครับร้อยขอบตะไบสวยมากนะครับเนื้อพระนี่ดูแบบ ผมชอบนะครับบางท่านบอก เนื้อพระต้องดูไอ้นี่แต่คือบางทีก็ ดูความสวยความใสนะฮะ <laughs> แต่ในการดูพระบางท่านดูไม่เหมือนกันนะครับบางท่านดูไม่เหมือนกันอย่างนี้ก็ต้องตีลงทางวัดนางสาวแหละนะครับก็ต้องตีลงทางวัดนางสาวนะครับเนาะนะครับพระก็สวยดีนะพระก็สวยดี นะครับหลวงพ่อแก้วฮะตีลงทางนั้นนะครับ ก็ประมาณนั้นนะฮะประมาณนั้นนะครับวันนี้ได้พระหลวงพ่อคูณมาองค์หนึ่งนะครับ นะเป็นพระ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ เหรียญ รุ่นมหาลาภแจกทาน นะครับผมส่องดูสวยดี นะครับส่องดูสวยดีออกวัดบ้านไร่นะออกวัดบ้านไร่นะครับเนื้อพวกนี้เป็นเนื้อ เป็นลงยานะครับ เป็นลงยาแต่ก็ดูเหมือนเนื้อเงินเลยนะดูเหมือนเนื้อเงินเลย นะครับดูเหมือนเนื้อเงินอ่ะก็วันนี้ก็ได้พระมาประมาณนี้แหละครับไม่ได้มาเยอะแยะมากมาย นะครับ ก็ อาจจะ ไม่ได้เยอะนะครับวันนี้ได้พระมาไม่เยอะแต่ก็หน้าพระก็ไม่ถึงกับขี้เหร่นะครับ ผมก็ว่าหน้าพระผมสวยอยู่ นะครับไม่ว่าจะเป็นปู่บุญหลวงปู่ทวด นะครับจริงๆแล้วหลักในการเล่นพระนะครับถ้าหลักๆจริงๆเนี่ยนะครับต่อองค์เนี่ยเขาเปิดราคากันเอง องค์เดียวก็โอ้โห แพงมากนะฮะนะครับถ้าพูดกันตรงๆ นะครับฉะนั้นบางทีในการเล่นพระเนี่ยนะครับยิ่งถ้าเป็น คนที่เขาเป็น ผมใช้คำพูดที่ว่าคนที่เขาเป็นผู้ที่มีความรู้ที่เขามีชื่อเสียงเขาก็เปิดราคาแพงได้เนาะ นะครับแต่ก็เอาที่สบายใจนะครับในการเช่าพระในการซื้อพระนะครับเอาที่สบายใจ อ่ะเซียนตัวใหญ่คลิปนี้ก็คงจะเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับคลิปหน้าเจอกับผมใหม่ นะครับ อย่างไรแล้วนะฮะผมหวังว่านะครับคลิปที่ผมทำนะครับคงจะมีประโยชน์บ้างนะครับไม่มากก็น้อยแหละ นะครับคลิปหน้าเจอผมใหม่นะฮะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสุขภาพดีมีความสุขนะครับเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองทรัพย์สินเงินทองครับ นะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีนะครับสวัสดีครับ